ฟังด่วนเลย 18 กุมภาพันธ์ 66 ขั้นตอนล่าสุดรายใหม่บัตรคนจน ปี 2565 รับเงินช่วยเหลือเยียวยานายกรัฐมนตรีเร่งโอนเงิน 1 มีนาคมนี้ สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2566 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ข่าวสารในวันนี้นะคะ ทุกท่านห้ามพลาดนะคะสำหรับขั้นตอนล่าสุดนะคะ ในการรับเงินช่วยเหลือเยียวยาสำหรับผู้ผ่านสิทธินะคะ ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนกลุ่มเดิมนะคะที่เป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนเยอะที่สุดนะคะ รวมไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการที่อยู่ในกลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษกลุ่มนี้ห้ามพลาดเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะ หลังจากนายกรัฐมนตรีได้สั่งเร่งให้ทางกระทรวงการคลังนะคะ ประกาศผู้ผ่านสิทธิและโอนเงินให้ทันในวันที่ 1 มีนาคม 2566 รายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารอัปเดตในทุกๆวันค่ะ และเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ วันนี้นะคะทางช่องจะมาแจ้งข่าวสารขั้นตอน วิธีการสมัครพร้อมเพย์บัตรประชาชนสำหรับทุกธนาคารเลยนะคะสำหรับการรับเงินเยียวยา ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนแบบใหม่เป็นบัตรประชาชนนั่นเองค่ะ ซึ่งต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านฟังด่วนค่ะ ทุกท่านนะคะใจจดใจจ่อนะคะ รอฟังทางกระทรวงการคลังประกาศผู้ผ่านสิทธิสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนในโครงการ เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ซึ่งผ่านเข้ามานะคะสำหรับการตรวจสอบคุณสมบัติถึง 19 ล้านกว่าคนค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านใครที่มีสิทธิในส่วนตรงนี้นะคะ อย่าลืมว่าต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยนะคะสำหรับการรับเงินเยียวยา ในรอบใหม่นี้นะคะซึ่งสำหรับการผูกพร้อมเพย์นะคะทางช่องนะคะนำข้อมูลขั้นตอนมาฝากค่ะช่องทางการสมัครพร้อมเพย์ก็สามารถสมัครได้4ช่องทางเลยทีเดียวนะคะ1ก็คือสมัครผ่านตู้ ATM นะคะและ2นะคะสมัครผ่านเว็บไซต์ธนาคารค่ะและ3นะคะก็สมัครผ่านโมบายแบงกิ้งนะคะและ4ก็ไปที่ธนาคารเลยค่ะ การลงทะเบียนสมัครพร้อมเพย์อย่าลืมนะคะ3สิ่งนี้นะคะ1สมุดบัญชีเงินฝากเลขที่บัญชีเงินฝากและก็แน่นอนนะคะหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนและก็หมายเลขโทรศัพท์มือถือค่ะณตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ขั้นตอนล่าสุดแล้วนะคะถ้ามีการประกาศผลจากทางกระทรวงการคลังขั้นตอนสุดท้ายก็คือการยืนยันตัวตนนะคะทุกท่านสำหรับการยืนยันตัวตนนะคะก็ไปที่ธนาคาร3ธนาคารหลักๆก็คือธนาคารกรุงไทยนะคะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรและธนาคารออมสินนั่นเองนะคะก็เตรียมกันไว้เลยนะคะบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ผ่านสิทธิในรอบใหม่นี้นะคะจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาซึ่งมีแนวโน้มว่าจะได้รับวงเงินเพิ่มเติมนะคะจากวงเงินเดิมนะคะที่ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้รับกันก็คือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ 200 ถึง 300 บาทและล่าสุดนะคะสำหรับวงเงินช่วยเหลือใหม่นะคะจะช่วยเหลือสูงสุดถึง700 บาทแต่ยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนก็ต้องรอทางกระทรวงการคลังออกมาให้ข้อมูลที่ชัดเจนนะคะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.สำหรับการช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่นั่นเองซึ่งทางกระทรวงการคลังนะคะก็แจ้งว่าภายใน 1-2 สัปดาห์นี้นะคะก็ต้องเร่งที่จะเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.แต่จะทันในวันที่1มีนาคมนี้หรือไม่ก็ยังไม่มีข้อมูลยืนยันออกมานะคะแต่ทางนายกรัฐมนตรีก็ได้สั่งการว่าให้ทันนะคะในวันที่1มีนาคม 2566 นี้แต่ถ้าไม่ทันนะคะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนบัตรเก่าทุกท่านก็จะได้รับวงเงินช่วยเหลือนะคะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเดิมไปอีก1เดือนนั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนก็จะหมดอายุในวันที่28กุมภาพันธ์2566 นี้แล้วค่ะคลิปนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องนะคะสำหรับใครที่มีสถานะสมบูรณ์นะคะ19ล้านกว่าคนรอลุ้นนะคะว่าท่านจะผ่านสิทธิหรือไม่นะคะอย่าลืมนะคะผูกพร้อมเพย์นะคะตามที่กล่าวไปนะคะถ้าทำไม่ได้ผ่านตู้ ATM นะคะทางเว็บไซต์ธนาคารหรือทางโมบายแบงกิ้งนะคะก็สามารถไปที่ธนาคารนะคะให้พนักงานทำให้นั่นเองค่ะสะดวกที่สุดนะคะแต่ก็อาจจะรอนานหน่อยนั่นเองค่ะ
หรือ
และสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครมีคำถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ